สวัสดีวัยรุ่นชาว eBay ทุกท่านนะครับผมวันนี้เอาเอกออนไลน์สายชิวนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับมาตอบคำถามเพื่อนในกลุ่ม LINE นะครับผมเอก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเพื่อนท่านนี้อยู่ในกลุ่ม LINE หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มก็มีประมาณ 101 คนแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับนำคำถามนะครับมาตอบให้กับเพื่อนๆนะครับทาง YouTube ด้วยเนาะ นะ ก็ขอขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะครับผมคำถามเกี่ยวกับ การขนส่งนะครับ การขนส่งว่า อย่างเงี้ยครับคือการจัดส่งแบบ DDU กับ DDP ต่างกันยังไงนะครับ แต่ว่าคือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ถามแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมจะ อธิบายโดยรวมแล้วกันนะครับ คือตอนแรกนะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจหรอกนะครับว่า ไอ้สองอันเนี้ยนะครับ ภาษีเนี้ยไอเนี้ยการขนส่งแบบเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมเรามาดูคำถามกันนะ เนี่ยอันนี้คือผมไม่ได้เพิ่มเพื่อนส่วนตัวของ เขานะครับ คุณวีรพงษ์เนาะ นะครับ ผมต้องกราบขออภัยที่ผมไม่ได้ทำการ add ไลน์ส่วนตัวเข้าไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่สะดวกจริง ๆ นะครับ ไม่สะดวกที่จะ add ไลน์ส่วนตัวใครจริง ๆ นะครับ ผมนะจะ ก็คือไม่ได้หมายความว่า คุณวีรพงษ์เป็น call center หรือเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นอะไรนะเพราะคือยังไงคือต้อง ผมนะครับ ก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่ตอนนี้คือไม่ add ไลน์ไม่อะไรใครทั้งนั้นเลยนะครับ ที่แบบมาจากออนไลน์เนาะ นอกจากเสียว่า ผมไปเรียน เขาเรียกว่าอะไรไปเรียนซ่อมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแล้วก็เจอกันต่อหน้าแล้วก็ add กันต่อหน้าเนี่ยเงี้ย โอเค ผม add อยู่นะครับ ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีก็แล้วแต่นะ ผมไม่ add ไลน์ทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเกิดมาจากออนไลน์นะครับ หมายถึงว่า add ไลน์ส่วนตัวนะ ยิ่งสุภาพสตรีสวยๆนี่คือผมยิ่งไม่ add เลยนะครับผมนะอันนี้ต้อง ขอ เรียนตามตรงนะครับก็ขออนุญาตประกาศในณที่นี้ทราบโดยทั่วกันนะครับผมนะ อ่ะเรามาดูคำถามกันอ่ะเป็นอะไรเนี่ยเวลาพออัดวิดีโอแล้วเสียงมันเริ่มแห้งทุกทีนะครับผมเขาก็ถามว่าไปรษณีย์ไทยไปอเมริกาทำการ ทำการผ่าน ทำรายการผ่าน C-Pass eBay จะส่งไปอเมริกาแบบ DDP ไหมครับ อ่ะ DDP DDP อ่ะก็ค้นหาข้อมูลนะครับ ก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ของ Fast Ship ด้วยนะครับ นะ ก็ผมก็มาค้นหาข้อมูลใน Fast Ship นะครับผมเนาะ เราก็มาตีความกันนะครับ DDU Deliver Duty Unpaid นะครับผมก็คือว่า ใครเป็นผู้จ่ายภาษีนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นคือการจัดส่งถึงปลายทาง โดยยังไม่รวมภาษี อันนี้นะ DDU นะ แต่เมื่อกี้เขาถาม DDP ใช่ไหมครับอันนี้คือยังไม่รวมภาษีเนาะนะครับ ผู้รับปลายทางต้อง เป็นคนชำระภาษีศุลกากรอะไรประมาณนี้ อันนี้คร่าวๆนะคร่าวๆนะครับผมนะ แล้วทาง Fast Ship ก็จะบอกถึงว่าความเสี่ยงด้วยนะครับ หากผู้รับไม่ยอมชำระภาษีสินค้าจะถูกค้างที่ ด่านศุลกากรอะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็ลอง เข้ามาดูนะครับ เข้ามาหาข้อมูลดูก็ได้นะครับใน Fast Ship เนาะต้องขอขอบคุณ Fast Ship นะครับที่ ให้ข้อมูลเรานะครับ ทีนี้เมื่อกี้เขาถามว่า DDP เนาะ DDP Deliver Duty Paid นะครับ คือการจะส่งโดย จะส่ง ของถึงปลายทางโดยผู้ส่ง จ่าย ภาษี ให้เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็จะมีข้อดีก็คือแบบ นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก็วิธีการก็จะมี มากมายเลยนะครับ ก็ Fast Ship ก็ มีบริการให้แบบคือหลากหลายนะครับผมนะผม คือบางครั้ง ผมก็ใช้ Fast Ship นะครับ โดยไม่จะเป็นแบบ ลักษณะทรง USPS มากกว่าอะไรประมาณนี้ นะ ก็จะเป็นสินค้าที่แบบ เขาเรียกไม่ได้ใช้ภายในร่างกายก็แล้วกันนะครับผมแบบ Health and Beauty โดยมากผมก็จะไม่ส่งเนาะก็จะเป็นแบบสร้อยอะไรอย่างเงี้ยสร้อยข้อมือสร้อยสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ อยู่ภายนอกร่างกายที่เราสามารถส่งได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็จะใช้บริการ Fast Ship นะครับ ถ้าเกิดส่งไปสหรัฐอเมริกาเนาะ นะครับ แต่ทีนี้เขาก็ มาอย่างนี้ก็เราก็มาตีความกันก็คือ เราก็เข้าไป ในที่ไปรษณีย์ไทย ไปที่ไปรษณีย์ไทยนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้ เว็บไซต์นะครับผมเว็บไซต์บริการไปต่างประเทศนะครับ คลิกขวาแล้วก็เนี่ยครับเปิดตรงนี้เนาะ ก็จะพามาหน้านี้เสร็จแล้วก็ ผมทำให้ดูเลยแล้วกัน <coughs> จะเป็นไปได้ไหม นะ นี่นะครับ คลิก เรามาหาข้อมูลกันนะครับ ปึ๊บเนาะนี่เข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วก็เป็น e-package เนาะเมื่อกี้เขาถาม e-package ใช่ไหม <coughs> ใช่ไหมเอ่ย เรามาดูกันสิ ไปรษณีย์ไทยอ่ะ เขาไม่ได้บอกว่า e-package นะครับ แต่เราจะอาจจะหมายถึง e-package ไปเลยก็ได้นะเอาไปไหนล่ะ e-package นี่หรือไม่ก็จะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ register นะ แต่ราคาก็จะแตกต่างกัน เนี่ย ก็เข้ามาดูได้เลยนะ ก็อ่านสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาดูตรงนี้นะครับ ก็มาดูว่าเนี่ย เนี่ยเขา คือ เนี่ยเขาก็จะบอกว่าบริการศุลกากรนะปลายทางโดยผู้รับเป็นผู้ อะไรนะ ผู้ชำระใช่ไหม ผู้ชำระ โดยผู้รับเป็นผู้ชำระ นะครับ โดยผู้รับเป็นผู้ชำระก็คือหมายถึง ตัวนี้ DDU ใช่ไหมครับ แต่เขาถามว่า เป็นDDP ใช่ไหม นะ ผมก็ได้ทำการตอบไปแล้วนะครับว่าจากการหาข้อมูลเนี่ย คิดว่าน่าจะไม่ใช่ นะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะ เนี่ย เราก็สามารถเข้ามาหาข้อมูลได้เลยนะครับ โดยเนี่ยเทียบกันแล้วสองเว็บไซต์นี้นะ อันนี้ผมหาเป็นแบบ register แล้วเราลองไปดูe-package สินะ เนี่ย e-package จะเหมือนกันไหมเอ่ย นะครับ เราก็เนี่ยอ่านกำหนดข้อเงื่อนไขเขานิดนึง เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมี เนี่ยตรวจสอบสถานะนู่นนี่นั่นสิ่งของที่ เราฝากส่งได้เนี่ยจะประมาณสูงสุด 2 กิโลกรัม ยกเว้นบางประเทศนะครับ ประเทศปลายทางประเทศอังกฤษนะครับ อะไรอย่างเงี้ยน้ำหนักก็ได้5 ถึง 5 กิโลกรัม อะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้ามาดูเขานิดนึง แต่ทีนี้เราจะมา มาดูว่าผู้ขายเนี่ยผู้ขายเป็นผู้ชำระภาษีใช่ไหม นะผู้ขายเป็นผู้แบบ ชำระภาษีล่วงหน้าเลยใช่ไหมเนี่ยเราก็มาดูตรงนี้นะครับ เนี่ย กากบาทชัดๆเลยเห็นไหมก็ไม่ใช่นะแสดงว่าหมายความว่าเมื่อ สินค้าไปถึงปลายทางสหรัฐอเมริกาแล้วผู้ซื้อ จะต้องชำระภาษีนะครับผมเนาะ เมื่อผู้ชำระเป็นผู้ ชำระภาษีนะครับ เนาะเป็นผู้จ่ายภาษีนะครับโดยมากแล้ว ผมก็จะเนี่ยอันนี้ผมยังไม่พิมพ์ใบปาหน้านะก็คือแบบทำการในนี้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วปุ๊บนะครับผมก็จะ คือยังไงอ่ะพยายามที่แบบตอนนี้เขาแบบ ชำระภาษีก็แบบให้แบบคือ60เหรียญขึ้นไปเนาะแต่โดยมากแล้วผมจะใส่ตรงเนี้ย แค่ประมาณ20เหรียญ นะแล้วก็ ใส่ keyword ตรงเนี้ยนะครับผมใส่ keyword ตรงเนี้ยให้แบบโอเคให้แบบ พยายามที่จะใช้ keyword ที่ ศุลกากรไม่ค่อยตรวจสอบไม่ค่อยสแกนไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วกันก็คือแบบใช้แบบ แต่ตัวเนี้ยอาจ จะนะผมจะใช้คำว่า ครีมนวดครีมแบบไอ้นี่ไงนะครับผมในการใช้ในการนวด อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ปกติมันจะมีปุ่มสีฟ้าตรงนี้เราก็ เอา keyword เนี่ยนะครับมาใส่พอคลิกปุ่มสีฟ้าแล้วก็เอา keyword ใส่ลงไปแล้วก็ กด แว่นตรงแว่นขยายนะครับผมมันก็จะตัวเลข HS มานะครับนะก็จะได้ตัวเลขนี้มานะ แล้วก็กด เขาเรียกว่าอะไรนะ มอบหมายอะไรอย่างเงี้ยนะกดปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็กดรับ tax code เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมยังไม่ได้พิมพ์นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ผ่าน เครื่องปริ้นพกพาอะไรอย่างเงี้ย จะได้ใบเล็กหน่อยนะครับ นะ ก็แสดงว่าไม่ใช่เนาะคืออันนี้คือพอส่งไปแล้วผู้ ซื้อจะต้องเป็นผู้ ในการชำระภาษีผมก็เลยใส่ตัวเลขใน ให้ดูอีกทีหนึ่งให้ตัวเลขตรงเนี้ยให้น้อยหน่อยนะครับผมนะไม่เกิน60เหรียญนะครับซึ่งจริงๆสินค้าตัวนี้มันก็ไม่เกิน60เหรียญอยู่แล้วแหละนะครับ อ่ะ เนาะ ก็หวังว่าคงจะได้คำตอบแล้วนะครับ เพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมยอมรับตรงๆเลยไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าคือทำจะออกภาษีมาอะไรมายังไงเป็นลักษณะยังไงขนส่งจะ ทำการแบบเป็นลักษณะ การส่งแบบ DDU DDP อะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้สนใจเลย นะคือสนใจแต่ว่าเขาส่งหรือเปล่าไปรษณีย์ไทยส่งไหม ส่งประเทศนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมจะสนใจอยู่ตรงแค่ว่า ตรงนี้เลย เนี่ยเลยนะครับตรงนี้เลยเนี่ยสนใจตัวเลขตรงนี้เลยแค่นี้เลย ว่า เมื่อเราเอาไปคำนวณแล้วคูณ 31% เอ้ยไม่ใช่ คูณ 31คูณอัตราแลกเปลี่ยนณเวลานั้นแล้วอะ แล้วหักค่าขนส่ง ค่า สินค้าไปแล้วเนี่ย เราได้กำไรสุทธิ ที่เท่าไหร่ นะครับผมสนใจตรงนี้เลยแค่นี้เองอันนี้ผมยอมรับตรงๆนะครับยอมรับตรงๆสนใจแค่นี้เลยอย่างอื่นผมไม่เคยสนใจเลยว่าเฮ้ยเราจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าก็คือแบบเราจะเป็น top rate ไหม จะ feedback ลูกค้าจะให้ feedback อะไรยังไงนะครับ feedback ถ้าเกิดว่าเขาให้ feedback ลบเราแก้ไขได้ไหมคือสนใจแค่นี้เองถ้าเกิดว่าเขาให้ feedback บวก อะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านเลยไปนะครับผมคือผมสนใจแค่ตรงนี้เองนะครับถ้าเกิดว่าได้กำไรสุทธิน้อยเกินไป นะ ได้กำไรสุทธิน้อยเกินไปผมก็จะปรับราคาขึ้น นะครับซึ่งตอนนี้โอเคผมปรับราคาขึ้นมา 15% นะ 15% ก็กำลังคิดว่าจะทำโปรโมชั่นแบบลดลงไป 15% ดีไหมเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะทำโปรโมชั่นปีใหม่นะครับ พอจะทำโปรโมชั่นปีใหม่แต่ว่าเฮ้ย อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังขายได้อยู่ถึงแม้ว่ามันจะขายได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์ละ วันละ1ออเดอร์2ออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังขายได้อยู่ผมก็เลยคิดว่า จะทำยังไงดีก็คือจะปรับลดลงไหมอะไรประมาณนี้ก็คิดอยู่ในใจว่าจะปรับลดลงแค่ 10% ก็พอนะครับผมแล้วก็ จะรอเวลานะครับ จะรอเวลาแบบ ให้แบบ จะแบบ คือจะปรับลดถึงแค่วันที่ 25 ธันวาอะไรอย่างเงี้ย วันที่ 25 ธันวา ซึ่งในการปรับทำโปรโมชั่นลดราคาเนี่ย เขาก็จะให้เวลาแค่ 45 วันเนาะ นะครับผมก็จะไม่เลยนี้เลยใน เลยเวลาที่เขากำหนดนะครับ ก็คิดว่า ภายในวันสองวันนี้แหละก็จะทำโปรโมชั่นนะครับผมนะปรับลดลงมาแค่ 10%ก็พอ เนาะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าคุณวีรพงศ์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็จะได้คำตอบนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับวันนี้เอกออนไลน์สายชิวนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่ขายของบนเว็บไซต์ eBay นะครับ แล้วก็ขายของตามแพลตฟอร์มต่างๆทั่วโลกนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ ขายของปังๆด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม